ก็ได้ป่ะบืนแข็งโงเลยนะจะได้ไน้เดียวไอ้ส่วนใช้ปูนี้หอยังคือแข็งนะใช้ปูนี้หอยังคือแข็งนะสิงด้วยเสือซื้อมาซื้อมานาวปูนมาจะใส่โย่ดุนสวรสดิ์จะเจาะว่าเข่าเนาะแต่ว่าแต่ว่าต้องแห้งแห่งคนแห้งแห้งจากปัดออก อเอาท <om> ่าแล้วไม่ชีเหนมาคอยไปไะ้เห็ดเลยท่าแม่คันเวลาคอยเห็ดจอยคันท่าติดอันยนี้าทับด่างนะเปนดทุเรศเห่งนี่เนี่ยน้ำมันและมาลุบหมดทานไม่เมนรอนงกับบุคคยเป็นสางเป็นสีเมน ดี๋ยวาให้มันไม่ตัวนี้มาทาบใส่กันเลยอ่าผาตัวนี้ผาสิจุนี่ดิจุนี่แนมนี่แล้วผาตัวนี้ก็สิแน่กว่าตัวนี้นะอืมตัวนี้ก็บข้อมไม้ข้อมไม้สร้างเพื่อนเดี๋ยวนี้อนสร้างคนคิดี๋ยวตัวนี้แบบนี้เดี๋ยวก็ตัวนี้อีแบบนี้ให้มันจูกันบ่ะมานโอ้ประมาณแบบนั้นมันต้องในไม้มันต oh ้องเพิ oh, okay. ่มอีกแล้วต้องเป็นซีโตเฟโตนะ เดี๋ยวเนาะต่อกันคลิปที่3พี่น้องเด้อปากสิกําลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเฮาใส่แล้วพี่น้องเอ้ยไาสนใ ไปสิเด้อสบายดีทั้งวันนุ่งงเลยเนาะใช่ลบื่เนาะรอดกันี่บ้านบาสวนแมนเป็นรองเลยเนาะมาถ่ายอัมเดตเป็นบาสวนด้วว่าพอบกิมเป็นรองเลยแต่ว่าเมื่อนี่นะบ่ได้ข่าวพาจับเนาะเป็นยังใงเจ้าขางบ่เลยเป็นรองเลยเดี๋ยวเจ้ได้ปะ บ um. ืนแข็งโซเลยนะโอ้จอได้แน่เดียวไอ้ส่วนใสปูนี้ห่อยังคือแข็งนะได้ใสปูนี้ห่อยังคือแข็งนะซิงด้วยเสือซื้อมาซื้อมานหนุ่มคจะใสยูดุลสวัสด์จะเจ้าภูเขาเนาะดุลสวัสด์ภูเขาเบางทีเนี่ยเขาต้องมีสำรองไว้ดอกดอกหนึ่งสองดอกมีสำรองไว้สกัวไว้เนาะภูเขาว่าเป็นคุ่มสีอยู่เนาะ มันกิด er ม er ันบ <Yeah, like ่ได้เนามันก pues ็เปลี่ยนม่ได้ด่ยเนาะทำนอทำะันเ้ใช้ใช้สิไปมือพอได้กับปั๊มใช่ยี่ห้ิไหนเนียบบามือนแกสลักหันะปานประตูนะแกสลักคิดไหมบะ

ทาด่งนเป็นุเรศหงนี uh ่นนมันแล้มาลหมดทาาไม่เมนสามสิดาวขบตเลยขอตาอืมสิฮงจังหวะเด้อโอ้ยเนาะยังเดย ฮู้หลายเสาเติบเด้เนาะ4เ3เสู้จ้ะอันนี้เอาไม้นี่ใส่นี่บ่แม่นอไม้แนบแนบขึ้นบแนบุ้นะแม่นแล้วก็เอาเลานเแม่นโอ้ปสิดหันเลาใส่เนาะาคิดว่ายิงเสเลยได้ยิงสเสาเลยเ็เป็นคิ้วเ บาวมานุ่งที่ปิดกันเบือดเปลี่ยมช่งงานเพนเพนพานะเตัวนี้ก็สเลยออฟีมันสีเป็นเปื้อได้สนเนียมได้สองขางได้มานุ่งสีใส่ก้นนี้น้ำเบื้งนี้น้ำสินะอนงกบบเคยเป็นซางน่สีแมน อย่าให้มันไม่ตัวนี้มาทาบใส่กันเลยอ่าผาตัวนี้ผาสิจุนี่ดิจุนี่แนมนี่แล้วผาตัวนี้ก็สิแนบกับตัวนี้เห็นไหมอืมตัวนี้กวาข้อมายข้อมหมายสร้างเพื่อนะนะเบื่อนสร้างเพ่อคิดอ่าเดี๋ยวตัวนี้แบบนี้เดี๋ยวกับตัวนี้อีแบบนี้ไหนมันจูกันบ่ะมานโอมประมาณไหนมันต้องได้ไม่มันต้องเพิ่มอีกแล้วต้องเป็นสี่โต้เต็มโตเนาะอนี้นะคิอันนี้เนี่ยไว้ซื้อเนี่ยนี่ว่านุ่งนี่นี่นี่

いい <socks oczywiście> meantime, <sed> ้องใส่บ่แม่นเด้ง่ายๆแล้วพี่น้องว่าด้พี่น้องเนาะอุปกรณ์อ่าอุปกรณ์การสร้างเพิ่นบ่ครบพี่น้องเนาะว่าแต่ว่ามันก็าแน่อ่าสิอย่าง ันจะยืมมาอาสวรรค์ก็จะยืมมาทําพี่น้องเนาะเมื่อสร้างคนเองพี่น้องให้คนยืมมาแล้วก็บ่ได้เจาะมันก็เลยหักมันบ่เข้ากับกลุ่มที่อยู่ซั่นพี่น้องเอ้เนาะก็ดีก็อบ่จักที่ว่าท่บเพิ่นก็เพิ่นก็บ่นั่นําพี่น้องนะเพิ่นก เอ็ดค yeah. si ือเก่าหัวหนานพี่น้องเยเนาะว่าาะีอาวะีครับตกบานตกระนี่เพิ่นก็ตกเอาเนาะตกกันกันยมันก็ตกเอาันนว่าจะยามันแกรวเนาะรว่าเพิ่นก็ังเฮ็ดคือเก่าเฮาก็บอกเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นเฮ็ดคือเก่าหัวนาว่าวาบ่ได้นะเา่เ็นแบบเพิ่น ฮื่มแลวขวดแล้วไอ้นี่กระสอบปอกปสอบปูนี่เก็บไว้แล้วลวะกรสอบปูนี่โอ้หั่งหมดไปอยู่ในนี้หงหอันกินตำมะพุดงดู แต่เมื que que response, ่อนี้ก็คือสิบ่ได้อ่าเฮ็ดพี่น้องเนาะเพราะว่าสิได้กบใหม่ไว้ซื้อแล้วก็มื้ออื่นเพิ่นสิมาเฮ็ดใหม่พี่น้องเนาะเพราะว่าดอกสวมันเจาะบ่เข้าแล้วเนาะแล้วก็สิได้พักซะก่อนบ่ทนพี่น้องเอ้ยมื้อสิมานกใหม่เพราะว่าพาอันเข้าใส่คิ้วแล้วก็มื้อเพิ่นสิเข้าพาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะนี้แต่ว่ารอติดตามเหมือนกันเนาะ

そう。 เผอิญลูกทรายละไม่อาคิดขวดต้องกดอ่ะอืมน้องคนนู้นได้ไปเยียนเลยเหนือนเด็เนาะ

น,นักพ่อนักพ่อั่นเล่าขนมามา Zap, you know, I'm not going to call him Zach, you know, why not? มติดเดียเนาะนี่ก็นลาดเดเยเนาะมาแล้วหนึ่งซองเนอางรับเก็บกระเป๋าเฉพาะเล็กนะเก็บนึงเฉพาะเลกเก็บชอรพทนึ่งพที่มั่งเอาไปเล็อ่ะตรงนี้จุดงนี้นักตัวอื่น เนาะมาถางอาล้วก็ลุกกัวอยู่เนาะอาออแมวกิม่มเห็น,นยังนี้แมวกิ่มเนาะนึงข้งาวหนึ่งข้าวอ้ยคำเลยเนาะกยำแรงเลยข่าวเ้ยเอาเฮ้ยจะอิงจะเนเ่เ่่เดเอ้ยะะน, <laughs> น,น,ยนะ Chú phê nâng khảo, nào, yeah. phải 1 khẩu, nó. Nói chung bò? Dạ thật bò? Dạ lò không phải phà nó Hà vô Chú, yeah. ra -tu -tu bên mắt, này ai à, mà này nó <laughs> <laughs> Ừ, uhm, ừ, hãy mà thu wow. uhm. hey, hey, Đó, đây, đây. Đây, tốt đấy, uhm. tốt đấy hả đứa ừ. Tốt đó, tốt Ơi ơ, à Ơi ơ, nó ơ, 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 đó ล้อทิดตามมื่ออื่นพี่น้องน้องมอน้ก็คือบวบบไใส่ไพชะระอน้องมนกากนกแล้วฮะผักกวนก็ได้ไอ้กวนยอดอลมก่อนกิ้นจิบซอยเม่์บ้างแก้วขวดไป มาไปล้างอ้อมบัญชีตินี่อือเอาพี่น้องเนาะๆสิได้ก็สิได้ขอจบคลิปซะก่อนพี่น้องเนาะกะอ่ากะประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะกะยังบ่อ่ยังบ่คือว่ามื้อนี้กะไม่โซลามาแล้วกะว่าสิใส่ไมข้าฟ้าแต่ว่า อ,อุปกรณ์การสร้างคนมันมันบ,กบุกพี่น,อน้องน้องคนจะอันสาวบได้กัน,นเนาะเราจะเลยว่าเป็นมืออื่นเราควรจะไปซื้อดอกสวบานมาแล้วก็ซื้อตะป,ปูมาะโตพี่น้องเ,องเองอยลยเนาะจต่ไหนก็รอติดตามเบิคลิปอ่าต่อไปเลยพี่น้องเด้อเป็นมืออื่นพี่น้องเนาะอ่ามันนี่ก็คื้อทิะมาณนี้แหละพี่น้องเลยเราลำลาจิกนเนาะสบายดีก็พี่น้องเองอกกอด้อเอลลานาะสบายดี